สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่เบอร์มิงแฮมนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมีนัดกับน้องๆที่เรียนที่ University of Birmingham นะคะ ถึงแล้ว ตอนนี้เราอยู่กับน้องใบตองนะคะ อ้าวลำธารต้องวิ่งมาแล้วลำธารอยู่ไหน สวัสดีค่ะ นั่น โอเค อยู่ที่นี่เป็นไงบ้าง รีวิวเมืองหน่อยสิ
โอเค
เมืองเหรอ
คือถ้าวันไหนแบบว่างๆหรือว่าเบื่อเบื่อก็ถ้านั่งรถไปประมาณยี่สิบนาทีก็ถึงเมือง
ก็เป็นเมืองใหญ่อยู่นะ
ก็ใหญ่อยู่เออมีห้างใหญ่ซึ่งแบบถ้าใครมาจากไทยก็อาจจะติดห้างก็มีห้างเออแต่ก็
เหมือนเชียงใหม่อ่ะ
<laughs>
สีสัน
ถ้าสมมติลอนดอนอ่ะจะเป็นกรุงเทพ
อืม
ถ้าที่เนี้ยก็จะเป็นเชียงใหม่
โอเคได้อยู่
ตอนมาแรกๆก็เราก็จะช็อกนิดนึงว่ามันใหญ่ขนาดเนี้ยแล้วมันไม่มี tram อะแล้วพอพอมาตรงเนี้ยแล้วมันไม่มี tram แล้วมันเดินไกลอ่ะเราก็แบบเฮ้ยมันมันไม่ถึงสักที <laughs> ก็คือช่วงแรกๆที่มา step ในโทรศัพท์ขึ้นแบบ
คงปรี
เป็นหมื่นอ่ะ
ชินยัง ชินแล้วค่ะชินแล้ว
ตอนนี้ชินแล้ว ถึงแล้วค่ะ เราก็ข้ามถนนไปแล้วก็จะถึงเลย University of Birmingham Chemical Engineering สวัสดีค่ะ ชื่อใบตองนะคะ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่อ่า University of Birmingham สาขา Advanced Chemical Engineering ค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกเรียนสาขานี้อะคะ
อ่าปอตรีเราจบ Chem Eng มาเหมือนกัน เราก็เลยเลือกหาที่มันเป็นปอโทที่เป็น Chem Eng เหมือนกัน แล้วก็พบว่ามอนี้ก็ rank อยู่ในขั้นสูงอยู่เหมือนกัน เพราะว่านอกจากมหาลัยนี้แล้วอะ rank อีกทีนึงก็อยู่ในลอนดอนเลยอะค่ะ เราก็เลยเลือกที่นี่
การเรียนการสอนเขาเขาสอนแบบไหนเรียนอาทิตย์ละกี่วันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะเขาจะมี core module ให้เราประมาณสี่ตัวก็แบ่งเรียนเทอมละสองตัวแล้วก็ทีนี้เขาก็จะมีแบบว่าเหมือน list ของคอร์สเหมือนเป็นแบบวิชาเลือกอะค่ะก็คือเราสามารถเลือกได้เองจนครบหน่วยกิตที่เขากำหนดตอนที่เราเลือกเองอะค่ะก็จะตารางของเราก็จะไม่เหมือนเพื่อนแล้วส่วนใหญ่หนึ่งโมดูลเราจะเรียนประมาณหนึ่ง week ก็คือเรียนเต็ม week ไปเลย
แล้วเรียนอาทิตย์ละกี่วันคะ
เรียนห้าวันเลยค่ะต่อหนึ่งโมดูลเรียนห้าห้าวันเลยเก้าโมงถึงห้าโมงแล้วแต่วันก็ส่วนใหญ่วันพุธจะเรียนครึ่งวันค่ะที่เนี่ย
อ๋อ เรียนหนักเหมือนกันนะคะ
นิดนึง <laughs> อย่างของหนูก็จะเรียนอยู่ที่เทอมละหกถึงเจ็ดตัว ก็คือหกถึงเจ็ด week ต่อต่อเทอมแล้วเราก็จะว่าง แต่ว่าช่วงที่เราว่างเราก็จะเอาไปทำ coursework ส่วนใหญ่ของหนูที่เรียนหนึ่งวิชาก็จะมีอ่างานกลุ่มหนึ่งอัน แล้วก็จะมี coursework ของงานเดี่ยวอีกหนึ่งอันค่ะ
แล้วเพื่อนในห้องเป็นไงบ้างคะซิส
เพื่อนในห้องก็โอเคค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็ เป็นอ่าคนที่จบปตรีแล้วก็มาปโทเลยเหมือนกัน ก็อายุก็จะใกล้ใกล้ใกล้เคียงกัน ก็ส่วนใหญ่คนที่ทำงานมาแล้วก็มีบ้างแต่ก็ไม่เยอะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอเชียเยอะ แล้วก็ local ก็มีบ้างค่ะ
แล้วในในคลาสเรียนอะค่ะ ห้องละประมาณแบบกี่คน
อ่าถ้าสมมุติว่าเป็นคอร์สของปโทเลยอะค่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คน แต่ว่าถ้าสมมุติจะมีบางวิชาค่ะอย่างอย่างหนูเลือกวิชาเลือกเป็นอ่าพวก business อะค่ะก็จะต้องไปเรียนรวมกับปตรีซึ่งอันนั้นก็จะเป็นห้องใหญ่ก็ประมาณร้อยคนขึ้นไปค่ะ
โดยรวมโดยรวมที่นี่โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
happy ไหมคะ
happy ค่ะ
ใครอยากได้ feeling เรียนแบบเป็น campus นะคะ U of Birmingham ก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่ campus ใหญ่มากและสวยด้วยนะคะ ทางนี้แต่ campus ใหญ่จริงนะคะ confirm ใหญ่ร่มรื่นนะคะ แล้วก็บางมหาลัยเป็น campus ที่ตึกเหมือน brand new แต่อันเนี้ยเหมือนเป็นตึกแบบเป็นอิฐๆอะพี่ชอบอะ
อืมอืมอืม
ก็คือแบบตอนเรามาแรกๆอ่ะเวลาเราจะหา community อ่ะเราก็จะมาหาแถวนี้เพราะว่าเขาก็จะมีพวกแบบกิจกรรมชมรมมาโฆษณาว่าแบบมียิมนะมีแบบพวกยิงธนูอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบว่าพวกกิจกรรมแบบพวก language อะไรเงี้ยเขาก็จะมาโฆษณากันแถวเนี้ยค่ะ
อ๋อนั่นเหรอ
นั่นนางเงือก
ด้านหน้านั้นคืออะไรคะ
เป็น University Center ค่ะขายพวกของของมหาลัยแบบเสื้อมหาลัยอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นพวกโรงอาหารแล้วก็มีคอสตาค่ะ
ถ้าเกิดว่าวันไหนอากาศดีๆตรงนี้ก็คือจะมีคนมาแบบว่าอาบแดดปิกนิก
มินิบิ๊กเบนจริงด้วย โอ้ นี่นะคะ โอเค เราลอดอันนี้ได้ใช่ไหมซิส
ได้ค่ะ ตรงนี้ก็คือตึก Aston Webb นะคะ เป็น graduation hall เป็น student hub อะไรแบบนี้
อ่า
ก็เหมือนเป็นแบบว่า iconic ของเบอร์มิงแฮม
อ่า โอเค สวย
ค่ะลำธารนะคะ เรียน International Political Economy ที่นี่ค่ะปโทค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกสาขานี้
เพราะว่าปอตรีเรียน Economic แบบ pure ๆมาค่ะ แต่ว่าตอนทำ major เลือก International Political Economy แล้วรู้สึกว่ามันสนุกกว่า Eco ก็เลยเลือกเรียนทางนี้โดยเฉพาะเลย
อันนี้เขาสอนอะไรบ้างอะ
มี core module สองอันคือ globalization and governance แล้วก็ international political economy เลยค่ะ แต่ว่าวิชาเลือก ที่เลือกได้ก็คือเยอะมาก เพราะว่าจะเรียนรวมกับพวก international relations แล้วก็ development conflict อะไรพวกนี้ ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นเกี่ยวกับ political มากกว่า Economic มีบ้างนิดหน่อย แล้วก็จะมีคอร์สเป็นพวก specific ด้วย เช่น เรียนกับเกี่ยวกับ European Union อเมริกา จีน หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซิดเรียนแบบอาทิตย์ละกี่วัน
เทอมแรกค่ะ มีเรียน สอง วัน แต่เทอมที่สามเอ้ยเทอมที่ สอง ก็คือ ห้า วันเลย เป็นเลคเชอร์สองชั่วโมงค่ะ แล้วก็เป็น seminar แยกมาเป็นกลุ่มเล็กอีก หนึ่ง ชั่วโมง
Seminar เขาแบบให้ทำอะไรบ้างคะ
ก็คือจะประมาณ สิบ คนอย่างเงี้ยค่ะ ในห้องเขาจะแบ่งออกเป็นสัก สามสี่ กลุ่มพูดคุยแล้วก็มาสรุปรวมกันพร้อมกับอาจารย์ค่ะ เหมือนเป็นการ reflect สิ่งที่เรียนมาในเลคเชอร์อีกทีหนึ่ง
คนที่เรียนสาขาเนี้ยส่วนใหญ่อะเป็นคนชาติไหนบ้างอะ
คณะ International Political Economy นะคะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นจีน <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดว่าวิชาที่เรียนคือมันจะเรียนรวมกับพวกเอ่อคอร์สอื่นใช่ไหมคะ จีนประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ที่เหลือก็เป็น British ก็เยอะค่ะ
โดยสรุปรวมๆสั้นๆ ที่นี่ดีไหมคะ
ใช่ ดีค่ะ สนุก
เราสามคนนะคะวันนี้ก็รีวิวทั้งมหาลัยแล้วก็คอร์สนะคะ ต้องไปก่อนแล้ว เรียนต่ออังกฤษคิดถึง Mango
แมงโก้ค่ะ
เมื่อกี้ก็เจอน้องลำธารกับน้องใบตองไปแล้วนะคะ ก็รีวิวทั้งแบบในมหาลัยแล้วก็หลักสูตรนะคะ เท่าที่ feeling ของพี่ออมนะคะที่มามหาลัยนี้รู้สึกว่ามหาวิทยาลัยเนี้ยร่มรื่นมากๆนะคะ แล้วก็ campus สวยชอบตึกเห็นปะ ตึกมันจะเป็นแบบสีอิฐหมดเลยอะ่ะ มันดูแบบ British มาก ๆ เลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินจากมหาลัยไปขึ้นรถบัสนะคะ แล้วก็เข้าเมืองนะคะ ใช้เวลาแค่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็จะมีบัสเบอร์ หกสิบเอ็ด กับ หกสิบสาม ก็จะได้ลงตรงแบบ New Street ซึ่งตรงนั้นน่ะจะเป็นแหล่งในเมืองเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะคะ น้องใบตองกับน้องลำธารบอกว่าที่เนี่ยในเมืองอ่ะมันจะมีเป็นตึกชื่อว่า Asia Asia Food Hall นะคะ ซึ่งสามารถแบบกินอาหารเอเชียได้เลย แต่ว่าตอนนี้กำลังตามหาอยู่ คือน้องบอกว่าแต่ว่าต้องใช้เงินสดเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปรีวิว ตอนนี้หิวมากเลยโอ้ยถึงแล้ว นี่ไง Asia Asia Food Hall ถึงแล้วก็ดี อุ๊ยโอ้ยนี่แหละที่ฉันต้องการไปชั้นไหนแล้วเนี่ย ตอนนี้อยู่ใน food court นะคะ ก็มาเจอร้านอาหารไทย ชื่อว่า บี Thai Food ค่ะ มีน้องแนะนำว่าอร่อย ใหญ่มากนะคะ อันนี้จานละ สิบเอ็ดจุดเก้าห้า ปอนด์รสชาติโอเคเลยค่ะ คนไปกินกันได้นะ
I used to rule the world. Seas would rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own.
เรียนต่ออังกฤษคิดถึง
Study in the U K with Mango.
วันนี้มาขอรีวิวเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะสำหรับใครที่อยู่ๆเกิดอุบัติเหตุนะคะ สาวๆ มีประจำเดือนขึ้นมานะคะ จะบอกว่าที่นี่นะคะเขามีแจกฟรี นี่เดี๋ยวแป๊บนึงหาก่อน เขามีแจกผ้าอนามัยฟรีนะคะ เขาไม่ได้แจกแค่อันเดียวนะคะทุกคน เขาแจกเป็นกล่องเลย แล้วก็มีหลายแบบมากๆ ก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยเป็นการช่วยแบบว่าน้องๆที่เป็นนักเรียนนะคะ ประหยัดได้เลยนะคะ สามารถไปเอาได้ที่ Aston Webb Student Hub นะคะ ก็ฟรีค่ะ